หน้ามาเป็น member
เว้ยคุณณัฐพลครับไปเทมโบราณมาแล้วครับสีเขียวขอบคุณ27 เดือนลืมเดือน28 29 30 31นะครับยังจำเลเว่นบูบับไม่ลืมครับ <laughs> อย่าสั่งกี่ทีก็แดกไม่ได้สัตว์เลเว่นบูบับโคตรเชี่ยเลย ตัวหาเลยไม่รู้ไอเว่น2 บาทอะสั่งแล้วสั่งอีกแดกไม่ได้สักรอบ เหม็นทโฟกดีสั่งเซตไหนก็กินไม่ได้ Trace Sector Tower Defense Starry Night อันนี้มา3 squad แล้ว อันนี้ ถ้ากดขึ้นเวลอ๋อผมกดขึ้นเวลไม่ได้เนาะ เพราะว่าถ้ากดขึ้นเลเวลจะต้องลงอีกหนึ่งตัวละครแล้วคัตเตอร์ไมล์มันไม่ติด
NaKaMa 2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop มาสั่งซ้ำนะครับอร่อยอยู่คนเดียว อร่อยไม่แบ่งปัน ตัวที่นามาใช้อยู่มินิรถถังใช่ไหมใช่ครับ น่ารักนะดิบด้วย นี่ แล้วก็ยิง เหมือนในเกมด้วยแต่แม่งยิงโคตรช้าเลยชาร์จอย่างนานตัวนี้ห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดต้องซื้อไว้ ตัวละครห้ามพลาดถ้าพี่อีก2คนเขามาจะไปเมนูต่อไปไหม <laughs> ไม่ก็เล่นไซเฟอร์ไปอนิมาไงระดับผมเล่นอะไรก็ได้ไซเฟอร์ไปอนิมา7ไงทำไมเอาแค่เพิ่มให้มันปรุงให้มันอร่อยขึ้นเอ้ผมว่า control ไอเนี้ยตลก control 2ที่มันยิงตัวเองมันยิงตัวเองหลุดจาก map เลยเนี่ย เห็นปะหายไปเลย เนี่ยเห็นปะมันหายไปเลย จนกว่าเราจะเดินอ่ะเดินมันก็จะ warp กลับมาอันนี้ตลกทำดีอยู่ ผมทำไงให้มี10 บาทได้อะผมต้องขาย2 บาทตัวนี้ใช่ไหมเพราะว่าด้านล่างผมไม่มี2 บาทผมต้องขาย2 บาท2 บาท แล้วก็ต้องชนะได้10 บาทถ้าแพ้ เอาแพ้เราทำอะไรไม่ได้ ด้านล่างแพงสุดคือเคฟขายเคฟไปก็ทำอะไรไม่ได้เอาแม่งแพ้ด้วย อดเลย10 บาทแต่รอบหน้าเราก็เวล5แล้วกันเบสปะล็อตหากันเบสก่อนเพราะว่าผมอ๋อเราใช้ล็อต2อันไงก็ต้องหยิบล็อตก่อนโอเคได้1ล็อตละ ได้เวลาหลอกเพื่อนยิงปุ๊บบอกเดินไม่ได้ครับนี่เหรอ ปัง แม่งหายไปเลยนิ่งแม่งนิ่งแบบนิ่งจัดอ่ะ5ละจัฟ ความเสียหายกายภูมิ ก็สแลมไปเลยปะเพราะว่าเขาบังคับผมเล่นไม่กันเบสควรสแลมใครต้นเกมสแลมมึงก็ได้เวน ไม่รู้จะสแลมใครเลยไม่รู้จะสแลมใคร14 15 16 17 18ชนะ19โอเคเราไม่20อยู่แล้ว ผมเกลียดอันนี้เนลเบตติ้ง มันโหด เนลเบตติ้งเซตนี้แม่งโหดเพราะว่าตัวแทงส่วนมาก mana แม่งน้อยกันแม่งเลยโหดมาน้อยแล้วก็ถึกเขาสแลมกันเบรกกันด้วยเหรอครับ เขาสั่งมา ผมก็จัดไป มันก็แค่นั้นเองครับเมนูอะไรเพิ่งมาเมนู Anima Leona Arc Ang กันเบดครับสั่งทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับอยากถ่ายรูปเป็นสั่งไว้เป็นแบบอินสตาแกรมได้ปุ๊บถ่ายรูปไอ้นามาเล่นให้ละรู้ไม่ค่อยอยากพูดชื่อเมนูเท่าไหร่เลยครับพูดแล้วพอ donate มาต้องพูดชื่อเมนูดิชื่อเมนูมันยาวไงเวลาเราทำอาหารเงี้ยเราชื่อมันยาวมันก็ต้องหลงหลงลืมบ้างเมนูมันไม่ปกติไม่เน้นกินกับเน้นได้เห็นถ่ายรูปไหนไม่เห็นได้ตัวละครอนิมาเลยไซเฟอร์ได้แล้วดีกว่าเมื่อกี้ถ้าซื้ออันนี้ no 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 ไซเฟอร์31เท่ากับกระจอกผมได้ตัวละครเนี่ยอันนี้ใช่ไหม แอนิมา อันนี้เล่นเก่งนะแต่ผิดบอร์ดอันนี้ถือว่าเล่นเก่งมากเลยนะครับแบบโคตรอันนี้ไม่ได้ประชดนะแม่งโคตรว้าวเลยนะเว้ยคุณได้บอร์ดคุณได้2ตัวนี้ไปอ่ะด่าน31อ่ะ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลยฉันเลือกอะไรได้ไหม มาแบบพร้อมเล่นฉันเลือกอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นทำเมนูช่างน่าเศร้าจังเลย อะไรครับเนี่ย ถ้าไม่รู้ว่าสั่งเมนูเห็นแล้วพี่ไม่ซื้อคืองงทุกคน <laughs> งงดีแบบเฮ้ยไม่เชี่ยหนักมาแม่งไม่ซื้อว่ะ ตัว4 บาทเลยนะเว้ย เราต้องการมีเทม3ชิ้นนะครับเราต้องการน้ำตาอีกชิ้นเดียว โอเค ไอ้เหี้ย Leona รีบมาดิสัตว์ <laughs> Leona รีบมาให้มันจบจบดิ กูจะได้เลิกทรมานเดี๋ยวกันนะ ฝากไอ้นี่ดีสุดละ ที่เหลือผมหาของใครวะของซาย่าปะซาย่า อ๋อนี่ไงสไตฟอลคาเคนลาดวิปเปอร์ได้หมดเลยนะเนี่ยของซาย่าสไตฟอลคาเคนมาก่อนแล้วกัน ไม่เด็ลาดวิปไม่คุ้มเด็ ซาย่าจะเป็นสไตฟอลเอ้ยสไตเกอร์ผมหายผมอ่านสไตแล้วก็ไปฟอลเลย คาเคนสไตเกอร์แล้วก็ IE น่าจะแรงกว่าเอาเบิร์ดให้แม่งตายไปใครจะเร่งมานาก็เร่งไปกูไม่เร่ง
Donation.
เลิกเล่นทีนานแล้วแต่เลิกดู NaKaMa ไม่ได้เลย
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรขับเนี้ย เฮ้ยอะไรขับเนี้ย เมื่อกี้ใคร donate อะไรมานะครับเลิกเล่น TFT นานแล้วแต่เลิกดู NaKaMa ไม่ได้เลยไม่เป็นไรครับมีเมนูอร่อยๆให้ทุกวันขอบคุณสำหรับ50 donation ครับผมครับเชี่ยอะไรอ่ะ พี่แข่งวันไหนบอกด้วยนะครับ ไม่แข่งครับไม่แข่งถึงกับขยี้ตาอะไรอ่ะ ดาบอยู่ที่เราอีกับลิวน่าที่มี Giant Belt ผมเลือกดาบหรือผมเลือกลิวน่าวะ ไม่ผมเลือกดาบ <laughs> อยากได้อีเกมอยากให้พี่พักครับอ๋อรีบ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 เล่นรีบรีบจบเหรอ รีบ รีบเล่นรีบรีบจบ ได้เริ่มตามใหม่ เอาไปเลยได้ไม่ต้องเหนื่อยหา2ดาวไหมไม่รู้แต่ว่าเอาไปก่อน เรียกว่าเอาไปก่อน จริงๆเราขาดจินนะเหลือยูมินะครับเหลือยูมิก็ได้7แล้วแล้วก็ขาดจินไม่มีจิน มีแวนในนี้ไหมเนี่ย มีวายเอาไม่มันแวน2อยู่แล้วนี่หว่าแต่ว่าผมอยากได้แทง เยอะ7ละไอเทมแทงอย่างปังปังปีหน้า แม่งกูนึกว่าริวน่า5 บาทเฮ้ยดูดิยืนจี่ ไซเฟอร์เขาชนะผมปะเนี่ย อีนี่งงละที่นี่เล่นอะไรของมึงวะเป็นไซเฟอร์กูชนะมึงเนี่ยอันนี้ฉุนแล้วคนดูคนข้างบนฉุนแล้ว ไม่มีจินอะ marksman มากัน ไซเฟอร์น่าจะดังด่าพี่แล้ว แม่งงงแล้วไอ้ยี่หลิวหน้าเหี้ยอะไรใส่กันเบดอาร์คแองเจิลสาบวะอะไรเงี้ย แม่งนั่งฉุนแล้วตอนนั้นฉุนจัดเลยเมนูดักไซเฟอร์ <laughs> เขาเก็บแต้มมันอย่างเยอะเลยนะเมื่อกี้170กว่าไอ้100เกือบ170แล้วตอนตั้งใจดักไซเฟอร์ชอบชนะตอนนี้ตั้งใจเล่นแต่นี่เป็นซาย่าบิว เอาคีไม่ร้อยนี่หว่าเพราะว่าเราใส่ คาเคนเป็นบิว burst นะครับซาย่าใส่ burst เหลือใครนะเหลือ จินกับยูมิ รอบหน้าก็เวลไอ้นี่ละ เวล8ละจะถามว่า top four ลงคลิปไหมแต่น่าจะถามว่า top four ให้ได้ก่อนดีกว่า นี่ไม่น่า top four ได้ <laughs> มีทางผมกล้าพูดว่าไม่มีทางต่อให้2ดาวทั้งหมดอะแบบริวหน้า2ดาวก็คือต่อให้ผมต่อให้อนิมาสควอต7โดยที่มีโอโรล่า2ดาวอะแล้ว ริวหน้าของแบบเนี้ยก็ไม่ top four impossible นี่ไอชิ้นริวหน้ากากอยเนี่ย กากอยหรือว่า Adaptive Helm ปะผมว่าน่าจะกากอยปะเพราะเก็บ โชจินไว้ให้ไอ้นี่ ขาดยูมิกับจินนะครับ
Stands for Jinx.
I hear the innocent cry out.
จินมาแล้ว ขาดยูมิโอเค เฮ้ยมันไม่7อ่ะ อ๋อไม่ได้ลงเวน อุ้ยแอนนาฮิเลว่ะ โชจินริวหน้าแคทไว้ เดี๋ยว ไม่ใช่แปลกๆโชจินริวหน้าแปลกแปลกมาก เฮ้ยชนะด้วยเหรอผมชนะด้วยนะ ก็มีเรื่องจดนะครับไม่จด นี่คุณดู damage ริวหน้าคุณดู damage ริวหน้า756อ๋อยังไม่2ดาวโอเค damage ตึงจัด756นี่ damage แครอทผม 2,000 กว่า4 บาท2ดาวมันก็ได้แค่ตัวเดียวเราใช้2ตัวเดียแต่จริงๆมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ นี่ดีกว่า นี่ดีกว่า แซกเหรอแสดงว่าเราไม่ได้ออโรล่าอ๋อไม่เกี่ยว อ๋อแซกเดี๋ยวไปเล่นเวลไว้นี่ใช่ไหม อยู่หน้า2ดาว ซายา เซราฟีน2แล้ว เคไม่เล่นจริงเคมันเล่น9ได้ใช่ไหม ซาย่าผมไปไหนวะคนดู ไม่เจอซาย่า เฮ้ยเฮียลงผิดตัวอ้าวคุณต้องลงใครเนี่ย อ๋อต้องลงจิน <laughs> ลงนิดหน่อยครับลงนิดหน่อยลงนิดหน่อย ไม่ชนะด้วยวะ ชนะได้ไงวะชนะน่าจะชนะเพราะแอนิมา7เฉยๆอะชนะคัดหนึ่งชนะคัดหนึ่งมันเก่งจริงเหรอครับ เขาสั่งมาน้องเราแค่เล่นตามสั่งแค่นั้นเอง จะไปหาคำตอบอะไรเยอะแยะ หรือว่าเราลงแซก ไปเพราะมันคุ้มกว่าวะเอามาแทงว่าลงแซกคุ้มกว่าจินอยู่แล้ววะอ่ะเหลือขึ้น9ครับขึ้น9ไปหาออโรล่ามาแทนเซราฟีน เองต้าน2ดาวเวล8ตึงจังวะเลือด100เด้อลาปิด6อ๋อแต่เขาไม่มีตาลาปิด หมายถึงว่าไม่มีตาที่ใส่เลเน็กอะมีแค่เป็นดัมมี่ สายชาแมงลูดเดียวเมื่อกี้จากซ้ายไปขวาปั๊บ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 ล้มเลยตัวหลัก2ดาวปลอดภัยครับแต่พอหันมาดู item <laughs> เห็นแล้วมีคำถามด้วยหมดไปเจอมาจากไหนเก่งไงทำไมถึงสั้นก็เหตุผลเดียวถ้าถามผมนะ Leona 3ดาวมันมีอยู่แค่เหตุผลเดียวครับเพราะมันถามว่ามันเล่นได้ไหม Leona 3ดาวเล่นได้ผมไม่เถียงด้วยว่ามันเล่นได้เว้ยแต่ก็นั่นแหละครับ Leona 3ดาว Do you know Leona 3ดาวอารมณ์เหมือนคุณ4บาท3ดาวหรือแบบ5บาท3ดาวแล้วใส่อะไรก็ได้ประมาณนั้นนะ เหตุผลคือคอนเทนต์ครับผมอยากใส่ดีคอแซกวะแซกไวรัสเราเท่าไหร่แล้ววะ10ละเราขึ้น9ครับพี่ต้องเน้นตัวใหญ่ครับ3ดาวใช่ไงแค่นั้นแหละครับเหตุผลไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกฝากของยูมิที่เร็วหน้าหรอกครับ ไม่ใช่นี่ item หลัก Leona เลยอาร์คแองมันขึ้นไปกี่ stack กี่รอบอะหนึ่งรอบละ30 2รอบละ60 3รอบถึงไหม3รอบละ90แล้วได้ cast ตอน90เด้อ อุ้ย4รอบอะแต่4รอบยังไม่ได้ cast จะตายแล้วตายแล้ว ตายไปแล้วดู damage ดิ damage เยอะจัดไอ้เหี้ย ประชดนะครับแถมทำ3ดาวมันมีคนเล่น Leona ไปแล้วเฮ้ยแต่ทำไมไม่มีคนเล่น Leona วะ ไม่มีคนเล่น Leona แล้วเนี่ย0 Leona ไม่เอาผมขึ้น9อะ damage แม่งเยอะจัดจะรั่วไปใส่แท้งบดีพี่ชนะไปแล้ว <laughs> ใช่ เพราะเราจะยืนยื้อกับโชกาดแล้วซายาก็ตีไปเรื่อยๆไอ้เนี่ยไซเฟอร์มาจบ303ไซเฟอร์ golem ไอ้นี่แม่งแรงดีว่ะไอ้ Annihilator นะ burst ตัวหน้าหายไปเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไอ้เกียเซต3ตัวฮัลโหล อุ้ย เดี๋ยวมีอันนี้ทำไมเนี่ย Horizon เนี่ย <laughs> อันนี้ดีนะ แบดเนี่ยก็คือมันเป็นแทงเพิ่มไม่ได้แย่ขนาดนั้น RNG Golem all the time ครับ welcome ครับใครเขาหยิบกันเนี่ย golem ตีไกล อันนี้ RNG Golem RNG Golem Golem tank ไอพวกอยากชนะ golem RNG Golem เฮ้ย golem RNG ได้ Exotech กันนะจะตึงกันเอาเพื่อนแล้วขังทำไมวะนะเขาขังทำไมอ่ะเขาขังทำไมอ่ะเก็บ stack อาร์คแองแล้วไง golem เข้าไปทุบทีเดียวตายเงี้ยเหรอ <laughs> 52ขึ้นไปเลยนะขึ้นเพื่อลง เพียวแซกไปก่อน ไม่มีตัดฮิวอ่ะ ตีผ้าคลุมทิ้ง โอเคได้ละ ยูมิคือออโรรา มีซันไฟมันกาก ที่ชอบซันไฟ ซันไฟที่ผมชอบคือซันไฟต้นเกมเหมือนเดิมอ่ะ ไอ้เหี้ยไปเก็บไอ้สัตว์เฮ้ย ผมชนะมอร์กาน่าด้วยเหรอ ทำไมผมถึงชนะมอร์กาน่าวะ
I must not fall.
ออโรล่ามาแล้ว ขาย
This is field research.
นี่ แล้วดึงเซจูลงไป โกเลมแรงกว่า Leona ครับใช่เหรอเมื่อกี้ไม่ได้ดู damage โอล่ามาแล้วจู้ ไม่ผมว่าผมเก่งที่ไอ้นี่เว้ย Annihilator เฮ้ยริวหน้าล้วงริวหน้าล้วงคุณดูหนูข้างบนริวหน้าล้วง <laughs> มาแล้วริวหน้าล้วง <laughs> มึงยืนตั้งนานไอ้เฮีย damage 2,800ควาย อาร์คแองจะเข้า Phase Earth เลยเย็ดแม่ damage มีอยู่จิ๋มมด แล้วมาดูกันเต็มบอร์ดเฮ้ยมันจะ top four เหรอเนี่ย คือ top four ก็คือไม่ได้เก่งที่ Leona ผมยังกล้าพูดอะคือเก่งที่ Anima 7แค่นั้นเอง พี่ต้องดูกัน damage เหรอ ได้รับอ๋อก็คือมันจะถึกใช่ไหมมีอาร์คแองเพราะว่ามันถึก เดี๋ยวไปดูลดความเสียหาย นี่ป้องกันความเสียหาย10,000 กว่าไม่แล้วมันจะไปเทียบอะไรได้กับสายธรรมดา เข้าใจความหมายผมปะเพราะว่าเราไม่สามารถเอามาเทียบได้อะเนี่ยลดความเสียหายไป10,000เอ้ยหมายถึงว่าป้องกันความเสียหายไป10,000ของแซกอะ damage เราพอแล้วเราแค่ยื้อไปเรื่อยๆแซกไอ้นี่ได้นะเนี่ย คราวกาไปแล้ว แซกนี่เนาะ แซกเซอร์เล็กยื้อมันแข่งซิกบัคครับผมไปไม่เป็นปกติอยู่แล้วนะเกมนี้ บัคมันปกตินะครับ
This is field research.
ก็คืออาร์คแองมันช่วย ลดความต้านทานเนี่ย คือลด68แล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆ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 มันจะถึกขึ้นไปเรื่อยๆบ่อนี้น่ากลัวอย่างวะลาปิด6ผมเจอ เนี่ยเคไม่เห็นมีดูด้วยเลยวะเขาน่าจะหาไม่ได้มั้ง กุนซูกับ ใจแอนเทเลเยอร์ เซจู cast ก่อนตายดี ไม่ได้ cast เลย โอ้ย top four เหรอ top four ครับ ใช่ครับ top four ครับ top four ครับ <laughs> ได้ไงก็บอกแล้วมันเก่งที่อนิมา7อนิมา7มันเล่นได้ตั้งนานแล้ว <laughs> ใช่พอคอมล้วนมันเก่งที่อนิมา7โว้ยอนิมา7กับเนี่ย Annihilator เนี่ย Annihilator นี่เก่งที่สุดแล้ว <sighs> แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาอาร์คแองมาเพื่อลดความต้านทาน อีกหนึ่งคำถามก็คือการเบสใส่มาทำไม ถ้างั้นไปใส่อาร์คแองกากอยกากอยไม่ดีกว่าเหรอหรือไม่ก็อาร์คแองชิ้นเดียวที่เหลือแท้งอะไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าจะใส่อาร์คแองจริงๆอะ top 3ครับ <laughs> top 3ครับ อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะอันนี้บุยเซอร์เวก อย่าบอกนิดหนึ่งไม่ผมสู้บอร์ดนี้ไม่ได้ผมสู้บอร์ดเรเนกตันไม่ได้ผมไม่เคยชนะบอร์ดเรเนกตันเลยของแท้งหน่อยครับ Adaptive Helm เหลือแค่โลแซก2ดาวกับเพิ่มเยลลี่ไปเรื่อยๆอ่ะมันชีวิตสุดท้ายแล้วอ่ะผมขายตัวที่ไม่เกี่ยวแล้วกัน เฮ้ยไอ้นี่ซีซีดีกว่า โอ้โหไอ้เหี้ย ต้องแซก2ว่ะ แซก2ไว้ลูกเยอะเลยว่ะ ผมต้องโลนะมันชีวิตสุดท้ายแล้วอะ เดี๋ยวเอาไอโคไปเอาไอโคไป top 2เหรอชนะบอร์ดนี่ผม top 2นะ แต่ริวหน้าเราตายไปแล้วริวหน้าเราตายไปแล้วเราเหลือแซก เหลือแซกเหลือแซก top 2ครับ อะไร เดี๋ยวย้ายไอ้สองหน่อนี้ไปขวานะหลบ stun เอาน้ำมาล้างตาผมดิ อะไร ริวหน้ามันโดนไอ้นั่นดึงเข้าไปวะโกเลมไอ้นั่นอะ โกเลมดึงตัวละคร โอเคคิดเกือบชนะแล้วเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> คิดเกือบชนะแล้วเนี่ย ครับ อันนี้ลงดีกว่าผมว่ามันตลกดีวะ <laughs> ใช่มันตลกเกินอะ Comps ตามสั่ง item Leona ที่ติดตลก คือถ้าให้ผมวิเคราะห์อาร์คแองอ่ะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่สิ่งที่แย่ที่สุดใน build เนี้ยคือ Gunblade Gunblade ไม่มีประโยชน์คือถ้าคุณอยากได้ Leona ถึกๆโดยที่ใส่อาร์คแองอ่ะ ก็อาร์คแองเดียวแล้วที่เหลือแท้งล้วนอะไรเงี้ยมันก็จะยื้อได้นานกว่านี้ Gunblade มันไม่มีประโยชน์อะ damage มันน้อยอะมัน heal มาน้อยเกินอะที่2 rank Diamond เวียดนามที่2งงว่ะ หมิ่นมาเกมในคลิปขอย้ำอีกครั้งว่า rank Diamond เวียดนามนะเว้ยแต่เผื่อใครไม่รู้นะ Anima 7มันเล่นได้ตั้งนานแล้วนะมันก็จบบอร์ดนั่นแหละ Anima 7อะส่วน Anima 7ที่ผมอันนี้เติมสาระให้แล้วกัน Anima 7ที่ผมชอบอะหมายถึงตัวละครซาย่าผมชอบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โชจินเว้ย เนี่ยผมชอบแบบเนี้ยชอบแบบคีย์ร้อยเลยก็ได้ครับ IE Striker IE IE Striker Death Blade IE Striker Kraken อะไรเงี้ยผมไม่ชอบโชจินซาย่าเว้ยมันไม่รู้ว่ะไม่รู้ผมไม่ชอบอ่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าซาย่าถ้าฆ่าได้ยังไงขนนกมันก็โดนตัวถัดไปอยู่ดีอ่ะมันไม่ได้ burst แค่ตัวเดียวตายอ่ะนั่นแหละถ้าพูดถึง item ซาย่านะตัวที่เหลือมันก็ item จิปาถะแล้วอะเพราะอนิมา7ความเก่งมันคือเราต้องยื้อบอร์ดให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อใช้ประโยชน์จากกระสุนอนิมาก็คือต้องปั้น Leona ถึกๆแล้วก็ต้องปั้นซาย่าแรงๆแค่นั้นแหละไล่เร็วแต่ไม่แรงเปลี่ยน Gunblade Leona เป็นโชจินครับ diff <laughs> อ๋อให้มัน cast บ่อยๆเพื่อให้ถึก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 บ่อยๆเหรอ Adaptive Helm แล้วกันอ่ะขอเหอะตัวแท้งโชจินกูไหว้แหละ กูไหว้แหละ คือสมมติแบบพี่ถ้าผมอยากให้ Leona มัน cast ไวๆเพราะว่ามันจะได้ใช้ผลจาก Angel Staff กับ skill ของมัน Adaptive Helm ก็ได้อะ Adaptive Helm ก็ยังดีไอ้เหี้ยโชจินเมื่อไหร่ mana เต็ม ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามแล้วกันนะครับ แต่สิ่งที่แนะนำให้เล่นตามก็คือซาย่า no โชจินนะครับ ลองไป cooking กันดู อะไรก็ได้แรงๆครับแรง3ชิ้นไปเลยอะจริงๆจะพูดว่าอะไรก็ได้ก็ไม่ได้ปะสิ่งที่ควรจะมีแล้วกันสำหรับซาย่าที่ผมชอบนะ ไม่ใช่ตามเว็บนะครับ คุณจะเล่นตามเว็บมันก็เรื่องของคุณ แต่นี่คือความเห็นส่วนตัวผม IE กับ Striker ต้องมีครับสองอย่างนี้ IE Striker Fall ต้องมี อีกชิ้น Death Blade Kraken IE ซ้ำก็ได้ Hot ก็ได้ครับ เพราะ Hot เราก็จะได้คีร้อย Hot ก็ได้เหมือนกัน ลองไป cooking กันดู ส่วน Leona ถ้าอยาก cooking ก็ทิ้งไว้แค่ว่า Arc Ang Arc Ang 2 Adaptive ก็ได้ครับ หรือไม่ก็ Arc Ang Adaptive Warmog อ่ะถ้าอยาก cooking Leona สาย Arc Ang น่าจะครับ น่าจะประมาณนั้นแหละ นี่ผมไม่ต้องมีจอเกาะเลยนะ ผมไม่ต้องแบบช่วง late game แบบ จอเกาะครับ พี่ซาย่ามันเป็น damage AD พี่หาจอเกาะครับ จอเกาะพี่ไม่มีจอเกาะพี่แพ้นะครับ พี่มีจอเวทพี่แพ้นะครับ พี่มีซันไฟพี่แพ้นะครับ หยอกนะหยอกนะ